ดูจะดีกว่าด้วยนะ และในระหว่างที่ตกอยู่นะครับ พี่ก็เห็นว่ามันมีอีเวนต์ฉลามผีเนี่ยเกิดขึ้นมานะครับผม ด้วยความที่พี่อยากตกตรงนั้นมาก พี่ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนที่ไปที่ตรงนั้นเลยครับ มาครับกับอีเวนท์ที่เรารอคอยครับ อีเวนต์ Ghost Shark Hunt ครับผม นี่โอ้โหดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้เราไม่เคยไปตกเลย มาครับมาถึงแล้วครับ ตอนนี้เหมือนจะมีคนอยู่หรือเปล่า หรือไม่มี ผมไม่มีคนเลยนะครับ มีเราคนเดียว อ่ะดีเลยงั้น ตกคนเดียวก็ได้ครับ ชิวๆ เหวี่ยงไปเลย ปึ๊บ ดูสิ ปลาตรงนี้มันได้ดีหรือเปล่านะครับ แล้วเราจะได้ฉลามไหม โอเค ได้ปลาตัวเดิม <laughs> และก็เหมือนเดิมครับ พอเราพบที่ตกแล้วเนี่ย เราก็ปล่อยให้มัน เอ เอฟ เค ยาวๆไปเลย ซึ่งระหว่างนี้นะครับ พี่ก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลย นอกจากนั่งรอลุ้นนะครับว่ามันจะมีฉลามออกมาหรือเปล่า แล้วก็รอแล้วรอเล่านะครับ จนกระทั่งครับ อีเวนต์หมด ไม่ได้ปลาฉลามสักตัวเลยครับ โอ้โห พี่เริ่มท้อแล้วนะ ไม่ได้ฉลามเลย สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าพี่ขออนุญาตขอตัวไปพักก่อนเถอะ เพราะว่าตอนนี้พี่เริ่มเหนื่อยแล้วครับ อย่างน้อยๆนะครับ คลิปนี้พี่ก็สามารถจับฉลามตัวนี้ได้นะครับ เป็นฉลามหัวค้อนนั่นเองนะครับ ที่ดูเหมือนว่าจะติดเอ่อเงางามบวกอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ แต่ถึงจะเล่นมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย ฝีมือของพี่ก็ยังเป็นแค่ระดับมือใหม่เท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อยากให้น้องๆนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกทริค รวมถึงวิธีการตกปลารวมถึงเกาะต่างๆ ว่ามันควรจะทำอะไรยังไงนะครับ มันคงจะมีประโยชน์มากเลยนะครับสำหรับการล่าฉลามครั้งต่อไป พี่ก็จะพยายามหาตัวให้มันเบิ่มๆกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเป็นว่าพี่ก็จะคอยไปไล่อ่านนะครับ ถ้าอันไหนเนี่ยมันใช้แล้วมันดีนะครับ พี่ก็จะเอามาทำคลิปแบ่งปันกับมือใหม่ที่เป็นคนอื่นๆอีกนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยพี่ก็ไม่ไหวแล้วครับ พี่เจ็บคอด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับผม แล้วก็กดติดตามนะครับผม กดกระดิ่งด้วย บอกเลยว่าคลิปหน้าฉลามตัวเบิ่มๆใหญ่ๆเนี่ยเสร็จพี่แน่ <laughs>